สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับบ่าวอีสานล่าเงินวอนครับ มื้อนี้ครับสิพากันมาหาซ่อนกุ้งอยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าครับ หลังจากกลับไปพักประเทศไทยกลับมาครับ มื้อนี้ก็มีเวลาวันหยุดก็ได้มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มาซ่อนกุ้งท่งอยู่ท่าครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิมีกุ้งบ่ มื้อนี้ก็มากับแม่นางกับบ่าวมืดครับ กับทีมงาน สู้ปุ่นทางปุ่น ลากอยู่ทางปุ่น คือเก่าครับ คือเก่า โอ้ นี่ครับ จักรอบแล้วนี่แม่ โอ้ ปลาน้อยก็มีครับ โอ้ย ปลาน้อยหมก ปลาหยังนี่แม่
ปลา
ปลากระบอกปะ กระบอกน้อยปะนี่
อันนี้คือปลาค่อนี่ บนปลากระบอก
อยู่ส่วนใดมันหลายอะพี่ซู
เนี่ยเราไปสอนมัน
เลาะ น้ำมันหน่อยบ่ น้ำมันหน่อยหรือน้ำมันหลาย เดี๋ยวเบิ่งกันครับ นี่เป็นยางเขาเจ้าเฮ็ดไว้ขันน้ำเนาะ เป็นคือฝายบ้านเฮา โอ้ อย่างดีเลยว่ะ ดึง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 ดีเลย ยางครับนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ พี่สูเราลากอยู่ข้างขอบยาง แตกโขบๆเลยว่ะ ปลาน้อยหลายติ พอมีอยู่ พอได้ พอได้ มื้อนั้นก็ได้เป็นถัง สีถังนั่นพุ่น
ใหญ่ลงคลอง
ใหญ่ลง
คลองหมดแล้ว
แสดงว่ากุ้งลงคลองหมดแล้ว โอ้
กุ้งลงคลองหมดแล้ว เพราะว่ามามื้อนั้นบาท 2 บาท
เออ คลองหม่องใด หม่องเฮาจอดเมื่อกี้ เดี๋ยวสิย้ายหมาย หรือสิไปหม่องท่อบ่ ใต้ท่อติ ใต้ท่อ
อยู่โดนดอก เพราะว่าน้ำมันไหลไง ไปน้ำ
กุ้งอะเนาะ มาอยู่โดนคือว่าแหละ แต่อยู่หั่นก็พอได้อยู่
บาท 2 บาท
นะ บาทละก้อยเลยติแม่ มันมักอยู่นำน้ำไหลแล้ว เนี่ย มันน้ำไหล มันกุ้งมันสิมานั่นอยู่น้ำไหลนี่แหละ โอ้ ได้บาทละก้อยอยู่ครับ ก็ถือว่าได้อยู่ แต่มันหักลากยาก ลากยาก คือว่าล่ะ ส่วนยาก มันขัน
ใส่ท่อเบิ่ง เอานี่จัง
ใส่ท่อ ปลาน้อยก็มีนะครับ โอ้ย ปลาขาว ปลา อันนี้ปลา
ปลาเสือที่ถูกจำแต่
งาน คือปลาขาวบ้านเฮาแหละ ปลาซิวบ้านเฮาแหละเนาะ สู้ว่าสิย้ายหมายว่าซั่น ว่าสิย้ายหมาย
อันลองเบิ่งหม่องน้ำหน่อยๆ หลายๆ เบิ่งดูนั่นแหม
อันนั้นเตะ
หม่องน้ำหน่อยๆ แม่นเสียก็ได้หลายแท้ โอ้ มา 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 หน่อยหนึ่ง
เออ มันหนัก อ๋อ เบียร์ตกน้ำซ้ำ เบียร์ตกน้ำซ้ำ โอ้ย ป๋องหนึ่งเลยเด้ เบียร์ตกน้ำซ้ำ เบียร์เต็มป๋องเลย โอ้ เดี๋ยวมีอยู่
น้ำอยู่เลย
กว้างโพด ป๊าดได้อยู่ตัว โอ้มีอยู่
บอกว่าน้ำน้อยๆเนี่ยมันไหลน่ะ เอามาแม่ตะกร้านั่นเดี๋ยวดู
โอ้ยมาเมื่อนั้นผู้ใดมานำเฮานี่ น่าสิมานำเฮา
บ่
โอ้ย มันไปบ้าน
ก่อนนั้นข่อยกลับบ้านอยู่
ตอนปลาใส่มื้อนี้ก็ เต็มแล้วมั้ง
ป๊าด เลือกอยู่บ่แม่เทเลยบ่
เทได้เลยเดี๋ยวอันนี้ไปเศร้าใส่นั่นเราที่บ่ตายไงดอก
เออ มีตัวงามครับกุ้งไป เสียอย่างเดียวมันตายเร็วอะกุ้งบ้านนี้
ใส่สิบ่ตายไง
บ่
เทไปออก
เราต้องมีวิธีคือว่าแหละเนาะ
ที่เขาขังไหนพัดขังเส้นนั่นเป็น
เออ ขังใส่นั่น มืดบ่ได้มา เออบ่ได้มามื้อนั้น โว้ยเต็ม กองโฟมพุ่นแล้ว ปลา <laughs> ปลาน้อย ปลาน้อยโอ้ปลาหลายเลยนะ โอ้ยหมกกระแซบโอ้ปลาขาวคือหลายแท้ โอ้ตัวงามครับปลาขาวไหม ขาวหน่อยเนาะตัวงามดินี่ไหม โอ้ถ้าเป็นบ้านเฮามีมดแดงก็ทุบเปเป ห้วย ซับแหลกๆก้อยง่ายไหมป่ะ อ่ะเดี๋ยวง่ายไหมเบิ่งครับ เอาเบียร์เปิดเบียร์แล้วเด้อ ปาดลึกขนาดนี้ติ บ่ลึกแล้วพี่บอกมึงมืดพี่แล้วมันลึก คลองน้อยๆครับบอกนี้ รู้สิมีมันเป็นตาน้ำโอ้สวมหัวเลยมืด มีจัด
น้อยได้ไรน้อยยัง อันนี้ได้ไรเนาะ
พอได้อยู่ ทางพี่เดี๋ยวมันเลิกอะ
เออ มองไฟงานเนี่ย คลิปเลย
มันบ่มีน้ำไหลพี่สู เตี้ย โอ้ อยู่ใต้พื้นเตี้ย แล้วว่าอยู่ใต้พื้นว่าซั่นว่า เออ เลิกปานนี้ติ เอาไปย่างนำก้นพี่สู้ เออ พี่สู้ไปกวนขึ้นพอดีเด้ ไป ครับเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ได้บ่หลายมื้อนี้ สงสัยกุ้งมันลงน้ำทะเลเลิกแล้วมั้ง <laughs> มันไปลงทางน้ำลึกแล้วบ่ ครับ คลิปนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ หากุ้ง ส่อนกุ้งครับ ไปกินแลงพอได้กินครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ